เคยรู้สึกแปลกใจไหมคะว่าทำไมเวลาคุยกับบางคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวก็ตาม เหมือนเราอยู่กันคนละโลกเลย
ครับ เป็นเรื่องที่เจอกันบ่อยนะ
ใช่ค่ะ บางคนนี่แบบเน้นเป้าหมายความสำเร็จมากๆ อีกคนก็ต้องกฎระเบียบเป๊ะๆ หรือบางคนนี่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกความเป็นทีมมากๆเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเราใส่แว่นคนละสีมองโลกไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ใช่เลยครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยครับ ซึ่งจริง ๆ มันมีกรอบคิดหนึ่งที่ช่วยอธิบายเรื่องนี้ได้ดีนะครับ คือเกลียวพลวัตหรือที่เรียกว่า spiral dynamics
Spiral Dynamics
ครับผม แนวคิดนี้มองว่าความแตกต่างที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใครถูกใครผิดนะ แต่มันเหมือนเป็นสีที่ต่างกันไปในแต่ละคน
สีหมายถึงยังไงคะ
ก็คือเป็นระบบคุณค่า หรือระดับการพัฒนาทางความคิดที่ต่างกันนะครับ เหมือนเรามีแผนที่ช่วยให้เข้าใจความคิดของคนอื่น แล้วก็ตัวเองด้วยครับ
อ๋อ น่าสนใจจังค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งบทความไทยที่เอาไปปรับใช้กับสังคมเรา หรือข้อมูลจากต่างประเทศที่อธิบายเรื่องสีต่างๆเนี่ยนะคะ รวมถึงงานวิจัยด้วย ก็ดูจะไปในทางเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยอยากจะมาคุยกันว่า ถ้าเราพอจะเข้าใจสีที่ต่างกันของคนเนี่ย มันจะช่วยให้เราเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องการคุยกัน การสื่อสารกับคนที่คิดไม่เหมือนเรานะคะ
ได้เลยครับ งั้นเราลองเริ่มจากสีที่เจอบ่อยๆ ก่อนไหมครับ อย่างเช่นคนประเภทสีน้ำเงิน blue
สีน้ำเงินค่ะ
ครับ คนกลุ่มนี้จะให้ความสำคัญกับกฎระเบียบมากๆ ขั้นตอน ลำดับชั้น ความมั่นคง ทำอะไรต้องมีแบบแผนเป๊ะ
นึกภาพออกเลยค่ะ ในที่ทำงานน่าจะเจอบ่อย
ๆ ใช่ครับ ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะดูขัดใจคนอีกกลุ่ม คือสีส้ม
Orange
สีส้มครับ สีส้มจะเน้นผลลัพธ์ ความสำเร็จ อยากเห็นอะไรเร็วๆ ชอบการแข่งขัน คือมองว่ากฎเกณฑ์เดิมๆ มันอาจจะช้าไปไม่ทันใจ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเวลาทำโปรเจกต์ คนหนึงอยากให้เอกสารครบเป๊ะทุกอย่างตามแผน แต่อีกคนคือแบบว่าอยากรีบลุย รีบเปิดตัวให้เร็วที่สุด
ถูกต้องครับ แล้วมันก็จะเกิดความขัดแย้งกันได้ง่าย ๆ ตรงนี้แหละ
ซึ่งถ้าเราพอจะรู้ว่า อ๋อ เขาเป็นคนสีน้ำเงิน เขาให้ค่ากับระเบียบ หรือคนนี้สีส้ม เขาเน้นผลลัพธ์ มันก็อาจจะช่วยให้เราลดอคติลงไปได้บ้างนะคะ แต่มันมีคำถามนิดนึงค่ะว่าการพยายามไปเข้าใจสีของคนอื่นแบบนี้ มันจะกลายเป็นการไปตัดสิน หรือไปตีตราเขาว่าเป็นกล่องสีนั้นๆ หรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือจริง ๆ จุดประสงค์หลักมันไม่ใช่การเอาป้ายไปแปะหรือไปตัดสินใครนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการพยายามทำความเข้าใจ แรงขับหรือระบบคุณค่าที่อยู่ข้างหลังพฤติกรรมเขานะครับ เพื่อที่เราจะได้เลือกวิธีสื่อสารที่มันเหมาะสมขึ้น
อ๋อ
เช่น ถ้าเรารู้ว่ากำลังคุยกับคนที่ให้ค่ากับสีน้ำเงิน การอธิบายอะไรเป็นขั้นเป็นตอน มีเหตุผลรองรับตามกฎเกณฑ์เนี่ย ก็จะได้ผลดีกว่า
ค่ะ
แต่ถ้าคุยกับคนสีส้มอ่ะ เราอาจจะต้องชี้ให้เห็นถึงโอกาส ผลประโยชน์ หรือความท้าทายใหม่ ๆ มันถึงจะกระตุ้นเขาได้ดีกว่า อะไรแบบนี้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราต้องปรับภาษาที่ใช้ให้ตรงกับสีของเขา แล้วถ้าเป็นสีเขียวกรีนล่ะคะ ที่ดูจะเน้นเรื่องความรู้สึก ความเท่าเทียม
ใช่ครับ สีเขียวนี่จะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มาก ๆ ความเห็นอกเห็นใจ อยากให้ทุกคนเท่าเทียมกัน มีความสุข เน้นการพูดคุยเพื่อหาฉันทามติ
ค่ะ
ซึ่งในมุมของสีส้มที่เน้นผลเร็ว ๆ ก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ ทำไมช้าจัง หรือในสายตาสีน้ำเงินก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ มันดูไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่
นึกภาพออกเลยค่ะ การประชุมที่ทุกคนต้องได้แสดงความเห็น หรือองค์กรที่เน้นบรรยากาศแบบครอบครัวมาก
ประมาณนั้นเลยครับ ตัวอย่างง่าย ๆ เลย
ๆ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะว่าเอาไปใช้จริงได้ยังไง อย่างถ้าเราทำงานในทีมที่มีคนหลาย ๆ สีปนกัน การเข้าใจว่าใครให้ค่ากับอะไรเนี่ย ก็คงช่วยให้หาจุดร่วม หรือวิธีทำงานที่มันไปด้วยกันได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ลดความขัดแย้งไปได้เยอะเลย
แล้วมีสีอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่พอจะทำให้เราเห็นภาพรวมกว้างขึ้นอีกนิดหนึ่ง
มีครับ ก็จะมีระดับที่เกิดขึ้นก่อนสีน้ำเงิน อย่างสีแดง red อันนี้จะเน้นพลัง อำนาจ การอยู่รอด แสดงออกตรงๆ เหมือนเด็กๆ หรือในสถานการณ์ที่เราต้องเอาตัวรอดจริงๆ
อ๋อค่ะ
ส่วนระดับที่สูงขึ้นไปอีก เช่น สีเหลือง yellow อันนี้จะเริ่มมองเห็นคุณค่าของทุกสีเลยครับ คือเข้าใจว่าแต่ละแบบมันก็เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆ กันไป แล้วก็มองเห็นความเชื่อมโยงของระบบต่างๆ
ว้าว
หรือสูงขึ้นไปอีกก็สี turquoise ที่มองภาพรวมระดับโลก ระดับองค์รวมไปเลย ซึ่งก็จะซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คือเหมือนกับว่าคนที่อยู่ในระดับสีหนึ่งเนี่ยอาจจะเข้าใจมุมมองของสีที่อยู่ก่อนหน้าได้ แต่การจะเข้าใจสีที่มันซับซ้อนกว่าตัวเองขึ้นไปเนี่ยอาจจะยากกว่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย คนที่ใช้เลนส์สีน้ำเงินอยู่ อาจจะมองไม่เห็นคุณค่าของความสำเร็จแบบสีส้ม หรือความกลมเกลียวแบบสีเขียวได้ชัดเจนเท่าไหร่
ค่ะ
ดังนั้นเวลาเราจะสื่อสารกับใคร ก็ต้องพยายามเริ่มจากจุดที่เขายืนอยู่ ใช้ภาษาหรือให้เหตุผลในแบบที่สีของเขาพอจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น
อืม การเข้าใจสีของตัวเองก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
สำคัญมากครับ เพราะมันช่วยให้เรารู้ว่า เออ เรามีจุดบอดตรงไหน หรือมีแนวโน้มจะมองข้ามคุณค่าแบบไหนไปบ้างหรือเปล่า
สรุปแล้วการทำความเข้าใจระบบคุณค่าหรือสีต่างๆ ตามแนวคิด Spiral Dynamics เนี่ย ก็เหมือนเราได้แผนที่หรือชุดเครื่องมือ มาช่วยให้เราเข้าใจความแตกต่างหลากหลายของคนเรามากขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เพื่อไปตัดสินใครดีกว่าด้อยกว่า แต่เพื่อเป็นแนวทางให้เราสื่อสารหรืออยู่ร่วมกับคนอื่น ๆ ในชีวิตประจำวัน ได้ราบรื่นขึ้น ลดปัญหาความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นลงไปได้
ใช่เลยครับ มันคือการเพิ่มเลนส์ให้เรามองโลก มองความสัมพันธ์ ได้หลายมุมมากขึ้น เข้าใจทั้งตัวเอง เข้าใจทั้งคนอื่นครับ
ทีนี้ก่อนจะจากกันวันนี้ มีคำถามอยากฝากให้ลองไปคิดตามกันดูเล่น ๆ ค่ะ ในเมื่อแนวคิดนี้บอกว่าระดับที่สูงขึ้น อย่างเช่นสีเหลืองเนี่ย เขาสามารถก้าวข้ามและหลอมรวมมุมมองของสีที่อยู่ต่ำกว่าได้
ครับ
ลองคิดดูเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าในชีวิตจริงของเราเนี่ย เราลองพยายามสวมแว่นตาสีของคนที่เราอาจจะไม่เห็นด้วยมาก ๆ เลยดูบ้าง
อืม
ไม่ใช่เพื่อจะเปลี่ยนใจไปเชื่อตามเขานะคะ แค่ลองพยายามทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น เชื่อแบบนั้นหรือให้ค่ากับสิ่งนั้น การที่เราลองไปทำความเข้าใจที่มาที่ไปของมุมมองที่มันต่างจากเรามาก ๆ แบบนี้ มันจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ ๆ หรือช่วยให้เราสื่อสารหรือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้ดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ